เลยเดินมาเดินมาบอกว่า
ให้พี่ธีร์ด้วยได้ไหม
พี่ธีร์ด้วยได้ไหมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ผมเฟี้ยวมาก
ไปหมดเลยไปหมดเลย
หล่อมากเลย
ต้องฉีดน้ำนิดๆไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องอ่ะมีมี product
ขอไม่แพ้เท่านี้นะเจ็บเจ็บ
ไหนไหนไหนข้างไหนลูกข้างไหน
ไม่ใส่ถุงเท้าใช่ไหม
อ่าโอเคไหม
สูงสูงสูง
มองมองพี่มองพี่
เย้ มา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 
เขาเคี้ยวเลย
พอได้บ้าง แว่นตานักบินเลยนะเนี่ยนี่มันชุดนักบินนี่นา
ไม่เห็นตา
พอได้ไหม
เลยเดินมาเดินมาบอกว่า
ให้พี่ธีร์ด้วยได้ไหม
พี่ธีร์ด้วยได้ไหมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับอ่ะ
พี่ธีร์มา
พี่ธีร์มา
เอาเล็บก็มีสีบุพ
อ่ะพี่ธีร์มาลูก
เล็บก็มีสีบุ
โอ้ยหล่อเลย
แต่งหน้าหน่อย
เล็บก็มีสีบุพเลยทำยังไง
เอ๊หล่อเลยไหมครับ
เล็บก็มีสีบุพเลยเล็บก็มีสีบุพ
อุ้ยเช็ดหนูเล่นปากกาใช่ไหม
เช็ดตรงปากให้ก่อน
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่ไตตั้นทำผม
พร้อมไหม
หล่อๆนะ
พร้อมไหมทุกคน
พร้อมไหมครับ
ทำผมด้วยนะ
เอ๊
พี่ไตตั้นทำผมให้หน่อยครับ
ทำผมหน่อยทำผมหน่อย
อ่าทำผมเลยครับ
เพื่อความหล่อ
โอ้โห
โอ้ยหล่อจังเลยทำผมแล้วหล่อเลยอ่ะ
โอ้โหพี่
ทำไหมทำไหม
ยายหัวยายหัวเล่นใหญ่
เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยเอาพพี่เขาชอบ สวยมากมองมองมอง
เออบอกผ่าน
ของพี่ธีอะครับ ตอนออกจากร้านทำผมอะเขาทำปัดไปข้างเสยอย่างนี้เลย
เออปัดข้างเออ
ผมเฟี้ยวมาก
ไปหมดเลยไปหมดเลย
หล่อมากเลย
ต้องฉีดน้ำนิดๆไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องอ่ะมีมี product
ขอไม่แพ้เท่านี้นะเจ็บเจ็บ
ไหนไหนไหนข้างไหนลูกข้างไหน
ไม่ใส่ถุงเท้าใช่ไหม
อ่าโอเคไหมโอเคยังครับโอเค
สแวกหน่อยลูกสแวก
ทำไมหล่อแบบนี้เลย
สวยสวยกำลังคิดอ่าได้ได้
โอ้หล่อมาก
ชอบชอบนิ่มๆใช่ไหมนิ่มๆใช่ไหม
แดงๆเลยนะแดงๆเลยนะ
เรียกเองนะ
แล้วคนนี้ได้แบบเกาหลีป่ะ
อ่าเดี๋ยวเปิดเปิด
ไม่ได้
อ่ะโอเคจบ
ไหนน้องพีเสร็จยัง พี่เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ เรามาดูเด็กๆทำงานกันค่ะ
พี่วางก่อน
เก่งจังเลย
วางก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องถ่ายรูปนะคะ พี่อย่าเพิ่งหยิบเล่นนะคะถ่ายรูปก่อนนะลูก อันนี้วางก่อนแล้วหนูมองมองพี่แล้วหนูหยิบ
โอเคครับพี่พีกับน้องพีขึ้นมามองห้องพ่อเอ็มหน่อย
ก่อนเดี๋ยวมันมีอยู่เป็นเพื่อนตรงนี้เลย
ได้มองกล้องพ่อพ่อหน่อยเร็ว
ตรงนี้ได้ไหม มองนู่นมอง
ๆนี่น้องกล้องพ่อเอ็มแล้วกล้องพ่อพ่อถ่ายอยู่นะ Good Good พี่พีพูดแล้วพี่พี พี่พีพูดให้พ่อเอ็มหน่อยเร็วเย้เก่งจังเลยสูงสูง
สูงสูง มองมองพี่มองพี่
เย้
อ่าใส่ใส่ เร็ว
นี่
โอ้พร้อมแล้วนะ ให้กำลังใจ ไปนั่งกับน้องมันนี้อยู่ใกล้ๆตอนได้เลยแบบนี้ค่ะไปนั่ง มันมีมันมียืนตรงนี้เลยนะเดี๋ยวมียืนข้างพี่พี พี่เข้าไปนั่งใกล้ๆน้อง
เขย่าเลยลูก
ไหนพี่อีกอันให้หมดหมดแล้ว หมดแล้ว พี่เอามาต่อกันได้ไหม เขาต่อสูงได้ไหม
เย้
เอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่ ล้มเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ต่อเลยกู โอ้ยทีนี้ได้สูงโอ้ย เออ
โอ้โห กู
พูดหน่อยพูดหน่อยทำพูดเหมือนพ่อกับหมามีได้ไหมพ่อกับหมามีทำพูดนะ อ่าแล้วพี่ถือหน่อย
เละ
ชุดสองมาแล้วชุดสองว้าว เดี๋ยวน้องพีดูน้องพีนี่ มีสายด้วยนะ
พี่เดี๋ยวเราจะยิ้มเก่งๆเลยใช่ไหมพี่ธีร์ไม่ยิ้มเลย ตั้งหน้าตั้งตาเล่นเลย
ถ้าไปโรงเรียนก็ต้องมีใส่แบบนี้ด้วยนะใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวพี่ติดข้างหลังให้ก่อนนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวป้าเอ็มจะไปยืนหน้ากล้อง แล้วก็จะยิงยิ้มไหน ยิ้มแบบไหน
อ้าวไปโรงเรียน
อุ้ย ได้ดอกไม้
สองสอง
จบ
ไม่ตกไม่ตกเลย
ไม่ตกไม่ตกไม่ตกนี่ไงป้าปุ๊กอยู่
มันหลวง
ไม่ผลักลูกไม่ผลัก
ไหนไหนไหนพี่ทำราม
ทำน้ำใส่กันหน่อย
พี่ที
ซ่อนตัวก่อนเราซ่อนตัวก่อน
ไหนพี่ธีร์ทำรามก่อนพี่ธีร์มาคำรามก่อน
ซ่อนตัวไทเกอร์ซ่อนตัวก่อนทีเล็กคะ
ไหนคำรามใส่พ่อที่พ่อจะกลัวไหม
ไทเกอร์ตัวใหญ่ไม่ทำน้องนะไม่ผลักน้องนะไม่ผลักน้อง
พอแล้ว
ไม่ผลักน้องนะไม่ผลักน้อง
ไหนพี่ธีร์คำรามสิ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากเลยเหรอน่ากลัวมากเลยเหรอ
ตัวนี้เขามันมีหนังหนังด้วยตัวนี้ ตัวนี้มันมีแหลมด้วยก็มันมีตัวนี้ด้วยแหลม ทีเลี้ยงมาสองตัว
นี่โลกดึกดำบรรพ์เลยเนาะ
ทีเลี้ยงมาสองตัวเลยเออ เออตัวนี้เด็กก็ไหม
อ่าไทเกอร์
ตัวนี้เด็กก็เหลือ
ไทเกอร์ไทเกอร์เดินสองขาเนาะ
ช่วยด้วย ทีเล็กกัดป้าเอ็มแล้วเออ ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไหนมากัดแขนพ่อพ่อบ้าง
คุณหมอรักษาหน่อย
ไปกัดแขนพ่อพ่อบ้าง
มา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 
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ไปไปไป
อ่ะหนูรอพี่พี่พัพี่
ผู้ใหญ่มาแล้ว
ไปเลย ไปลูกไป ไปไปโอ้โหอะไรเนี่ย
พร้อมเข้าสู่ห้องเรียนแล้วนักเรียนค่ะเข้าห้องเรียนเลย โอ้ยหล่อมากเลยอะค่ะ
พี่เน่หน่อยได้ไหม
พี่ทีพี่ที
เมื่อกี้ถ่ายมาได้หนึ่ง พอได้บ้าง นิดหน่อย
อ่านี่โอเค
ชุดสามชุดสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออนั่นแหละมันต้องปีนใหม่ลงมาก่อน
ไม่เอาแบบนี้
เดี๋ยวใส่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลุงยังทำไม่เสร็จเลยต้องใส่อย่างนี้ติดกระดุมก่อนลูก
ต้องใส่ให้เสร็จก่อนลูก ใช่ใช่ใช่
อร่อยไหมลูก ว้าวใส่หมวกด้วย
ไปเลย
พี่ทีน้องเท่ไหม
เท่ไหม
โอ้
ไหนไหนอย่างน่ารัก
มีแว่นตา
มีแว่นตาด้วย
น้องพี่น้องพี่เดินเดินไปดูกระจกตรงนู้นลูกตรงนู้นเห็นไหมเดินไปดูกระจกสิเท่เปล่า
ดูกระจกสิ
เดี๋ยวพี่ทีแป๊บนึง
เท่ไหม
ผิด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 
แว่นตานักบินเลยนะเนี่ยนี่มันชุดนักบินนี่นา
เอาเพจ
พี่เดี๋ยวพี่ทีถ่ายรูปเก่งๆนะยิ้มเยอะๆรู้ไหมลูกอย่าเอาแต่เล่นนะ
ทีเล็กทีเล็กทีเล็ก
หืมไหน
นี่ไงใส่ชุดจะไปมา
โอ้
เป้า
อะไรพี่ทีไปดูซิพี่ทีไปดูซิส่องกระจกหน่อย
นั่งแล้วเป๊ะแน่แน่
ว้าวนักบินมาแล้ว
ตั้งปีมาแล้วตะกี้ก็หนุ่มแล้ว ตั้งปีมาแล้ว
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิขอแต่งตัว
ในนักบินลองให้พี่คนเก่งให้พี่ฟังสิลูก
อันนี้นักกิน อันนี้นักกินหรือนักบิน
นักกินครับ
นักกิน
เดี๋ยวรอพ่อพ่อนะเดี๋ยวรอผู้ใหญ่ก่อนนะ
สูงปูดเลย
อะไรนะพี่มูพี่พี่ครับเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะยิ้มเก่งๆแล้วเราจะเสร็จเลย นักบินนักบิน
นักบินใส่แว่น
ใส่แว่นด้วยเหรอ
พี่ทีพี่ที
ว่าเอาถือแปรงดีกว่าถือแปรง
อ่ะไปนุชไปนุชไปนุชใส่แว่นหน่อยไปนุชใส่แว่นหน่อยไปนุชใส่แว่นหน่อย
ใส่แว่นใส่ได้ใส่ได้ใส่ให้ใส่ให้ โอ้โห อ่ะพี่
มามามา พี่พี่ทีถือแปรงหน่อยนี่เอาเปล่า มาจับมือพ่อ อายืนตรงนี้
โอ้โห
หนึ่งสอง
พี่ออกมาหน่อยลูก มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งทาลูก
นักบินนักบินอยากเล่นเครื่องบินไหมมองกล้องหน่อยเร็ว
กับเขาก่อน ไป
นักบินนักบิน อุ้ย
อ่ะจิ้มจิ้มจิ้ม
ลุกขึ้นมาหน่อย
ฮะ อ๋อ
นั่งแล้ว
พอสะบัดสีใส่ไหม พี่ดี ดี
พี่ทีไม่สนใจ
ดีลูก สะบัดเลยสะบัดเลยสะบัดสีเลย ทิมตาพ่อแล้วเนี่ยลูก สะบัดอีกทีเย้
พี่นิ่งเลยพี่ทีพี่พี่มองพี่ตลอดเลย พี่พี่พี่ทำอย่างนี้นะพี่พี่พี่ บินไปหาพี่เลยอุ้ยเอ็มเปิดรถแปลงร่าง
ว้าว ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไหนพี่ยิ้มหวานด้วย
ท้ายมาแล้วชุดสุดท้ายมาแล้ว โอ้โห happy สุดๆ happy มาก
ว้าว
happy ไหม
happy สุด
กินการ์ดกินการ์ดเริ่มเลย
ๆแต่ต้องหันหน้ามาทางนี้หน่อยนะลูก ว้าว
โอ้ยเย้โอ้โห เก่งจังเลย เย้ไหมโอ้โห อย่างเร็วเลยอย่างเร็วเลย มีความสุขมากเมื่อกี้ happy มาก
สนุกไหม ครับพี่พี่สนุกไหมลูก
พี่จะวาง
โอ้โห หล่อเลยหล่อเลยหล่อเลย ใช่ โอเคเอาเอาไปเอา
เราขี่รถได้เราขี่รถได้
ไปไปไปผิดข้างผิดข้าง
ขี่รถเข้าไปเลย ขี่รถเข้าไปเลย
ถอยเลย ถอยเลย ถอยเสร็จแล้วล็อกไว้ก่อน ถอยเสร็จแล้วล็อก อ่ะล็อกก่อนนะลูกอ่า ไปไหนไม่ได้
อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหน
คาด belt คาด belt เพื่อความปลอดภัยเออ
คาด belt
คาด belt หน่อยคาด belt หน่อย
คาด belt ด้วยอ่ะ
น้องกล้องหน่อยลูก น้องกล้องหน่อยเร็ว
ไปดูรถแปลงร่างมา ดูเปล่าดูรถแปลงร่างเปล่าดูรถแปลงร่างไหมครับ
พี่ทียิ้มหวานหน่อยนะสิ ยิ้มหวานหน่อย ถ่ายรูปเสร็จเราไปเล่นทีเล็กเลยนะบีมนะบีมมาเตรียมทีเล็กเลยนะ พอได้เนอะ